ถ่ายเก็บไว้
ฮะ
แล้วถ่ายเอาไว้ อันนี้เป็นวิธีการทำถั่วงอกผัดไข่นะคะ
ถั่วงอกผัดไข่
กระเทียมก่อนนะคะ ถั่วงอกล้างสะเด็ดน้ำค่ะ ต้องใส่น้ำไหมมะ
ไม่ไม่ใส่น้ำ
แห้งๆใช่ไหม
ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง
เชฟอาม่านะคะ
เอาน้ำมันหอยไปไหนแล้วล่ะ
น้ำมันหอยน้ำมันหอย
น้ำมันหอยหมดเหรอ
น้ำมันหอยหมดค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
หมด หมดแล้วจะอร่อยเหรอ
หมดไปหลายวันแล้วถ้ามาวันก็ไม่ได้ใส่
มีนี่
ไม่เป็น
มีที่ไหนล่ะมีก็ต้องเอาออกมาแล้ว
ไม่เป็นไรมะ ไม่มีก็ได้ น้ำตาลนะคะ ปกติต้องใส่น้ำมันหอย
ไม่เอาเค็มนะ ขอไข่
ไข่สดๆ
สด เพิ่งออกจากเพิ่งออกจาก
ออกจากก้นไข่ค่ะ
เพิ่งออกจากก้นไข่
เหมือนหอยทอดเลยนะมะ
ฮะ
เหมือนหอยทอด
เออ พอไหมสามลูก
พอแล้ว
ที่จริงต้องใส่ไอ้ไอ้
ฮะ
น้ำมันหอยจะอร่อย
ไม่เป็นไรหรอก
นิดนึงจะได้อร่อย
ก็ไม่มีอ่ะถ้าไม่มาตั้งหลายวันก็ไม่มีบอก
เดี๋ยวไม่เค็ม
หมดนะคะ
อันนี้ทิ้งไปแล้วหลายวันแล้วนานแล้ว ไม่เอา
ไม่เป็นไรมาแค่นี้ก็พอแค่ซีอิ๊วก็อร่อยแล้ว
ก็ต้องผัดให้แห้งๆนะอย่าให้อย่าให้อย่าให้แฉะนะ
แล้วก็ต้องใส่ซีอิ๊วอีกนิดนึงเหรอมะ
มาใส่สีไปแล้ว
เพราะเราไม่มีน้ำมันหอยไง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มันไม่มีน้ำมันหอยเราต้องใส่ซีอิ๊วเพิ่มไหมมะ
เออ ไม่เค็ม
แล้วก็ตบท้ายด้วย ต้นหอมนะคะ
อะไรที่จะเอาอะไรอ้วนมีแล้ว
อ่านฉันก็ไม่รู้เห็นเขานึกว่าอยู่
เอาไป
โอ้ยหอมอ่ะ ได้เลยลูกทำเป็นแล้ว
ง่ายง่ายไม่ยาก ไม่ยาก
ที่บ้านผัดมันแฉะไง
ก็ไม่ให้แฉะไง
โอเค
ใช้แล้วมันจะไม่อร่อย
ห้ามใส่น้ำนะคะ
ไม่ต้องใส่
เรียบร้อยค่ะ ถั่วงอกผัดไข่
ไป ไปกิน
เสร็จแล้ว
มาเสียกัน มา
อีมากินค่ะ
มาเราใช่ไหม มา
ว้าวว้าวว้าว